สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณตอนนี้ใครคนที่เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาเป็นใคร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ ตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณ มนต์ดำ ควบคุม เขาแอบส่องแอบมองคุณ ดูเหมือนมนต์ดำอะ ชีวิตเขา ด้วยคนที่เขาคุณกับเขาไม่เข้าใจกันนะ มีอุปสรรคปัญหา แต่เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา เพราะใบนี้พูดถึงการ กำลังวางแผนชีวิตกำลังควบคุมหาทางออก ไม่ได้ด้วยเลขก็จะว่าด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยมนต์ก็จะว่าด้วยคาถา เนี่ยกำลังทำพิธี ให้ความรักนี้สมหวัง แอบส่องแอบมองคุณ ดูมีคนที่เขารักคุณ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เขาแอบส่องแอบมองคุณ ไม่แสดงออก คิดถึง แต่เป็นพลังงานที่ดีนะ คิดถึง แล้วก็จะทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา แอบส่องแอบมอง คิดถึงคุณ คิดถึงมากๆ คู่บุญ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ เขาว่าคุณคือคู่ของเขา เหมือน ตัวเขาเองเหมือนเผชิญเรื่องราวมากมายนะ ที่ต้องหาทางออกที่ต้องเอาชนะใจคุณ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงแล้วก็แอบส่องแอบมอง มองคุณ คิดถึงคุณ แล้วเขาว่าคุณคือคู่ของเขา คู่บุญ คู่บารมี จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คนที่คุณกับเขาคิดคนละแบบคนละอย่าง ไปคนละทาง คนหนึ่งไปทางซ้าย คนหนึ่งไปทางขวา ไปคนละทาง คิดเหมือนชอบคนละแบบคนละอย่างอะ แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนคุณก็คิดถึงเขานะ เนี่ยพลังงานที่ยังไม่ปล่อยมือ ยังผูกพันในหัวใจอะ ยังเหมือน ถึงแม้จะไปคนละทางก็ยังคิดถึง ยังเป็นห่วง แอบส่องแอบมอง ณ ตอนนี้ อยู่ไกลอยู่ห่าง คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา แล้วเขาก็ได้แต่แอบส่องแอบมอง คิดถึงคุณมากๆ แต่ก็ไปคนละทาง แต่ก็นี่ก็เป็นพลังงานที่ดี คุณคือคู่ของเขา เหมือน เป็นคนที่คุณกับเขาคิดคนละแบบคนละอย่างไปคนละทาง แต่คิดก็คิดถึงอะ แล้วเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะปัญหาเอาชนะใจคุณ เพื่อที่จะได้เป็นคู่ของคุณ แล้วเขาเหมือนคุณอยู่ในหัวใจเขานะ เขาเหมือนคู่บุญอะ ทำบุญร่วมกันมา แล้วก็จะทำบุญต่อไปเพื่อจะได้เป็นคู่กัน ได้อยู่ด้วยกัน รักในโลกเสมือนยังไม่เป็นจริง ไม่แสดงออก ดูเป็นคนที่คุณไปคนละทาง แต่เขาก็ยัง ต้อง รักคุณ แอบส่องแอบมองคุณ แอบคิดถึงคุณ เหมือนเป็นพลังงานที่ แอบส่องแอบมอง เหมือนรัก แต่ก็ไม่รัก เหมือนคิดถึง ก็เหมือนไม่คิดถึงกัน แต่ก็คิดถึงกัน แล้วก็นิ่งๆ เพราะยังเป็นจริงไม่ได้ เหมือนอยู่ในโลกเสมือน ดวงใจ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณนะ คุณคือดวงใจของเขา เขาต้องการเป็นดวงใจของคุณ อยู่ใกล้คุณใช้ชีวิตกับคุณ เป็นคู่ของคุณ เพราะวันนี้พูดถึงการมีความสุขที่ อยู่ใกล้คุณ มีคุณ คิดถึงคุณ ไม่เคยลืมน่ะ เขาไม่เคยลืมคุณ มีคนที่เขาไม่เคยลืมคุณ เขาแอบส่องแอบมอง แอบคิดถึง หลุดลอยไกลห่างกัน ถ้ามองดูเขา นี่ก็มีอุปสรรคปัญหากันนะ คุณไปคนละทาง มีอุปสรรคขวางหนาม แต่ก็ยังคิดถึง มีพลังงานที่ดีๆให้กันและกัน แต่ดูนิ่งไม่แสดงออก รอสาย แอบส่องแอบมอง รอที่จะได้พบเจอกับคุณ นับเวลารอที่คุณจะโทรหาติดต่อมาหา หรือรอที่เขาอะเหมือน อยากโทรหาคุณ คิดถึงคุณ รักนี้เหมือนถูกแกล้ง เขารักคุณ แต่เหมือนไม่สมหวังนะ เป็นพลังงานคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ แต่ก็เหมือนถูกแกล้งนะ เป็นได้แค่รักในโลกเสมือนยังไม่เป็นจริงได้ดังที่คิด ทำให้ไกลให้ห่างมีอุปสรรคปัญหา แม้แต่รักก็เหมือนไปคนละทาง แต่ก็ยังคิดถึงการรอคอย แล้วก็มีทางออกได้ ถ้ามีอุปสรรคขวางหนาม ร่วมมือกันแก้ไขปัญหา แต่เขาไม่แสดงออกนะ นี่ก็ไม่ลืม ไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา แต่ก็นิ่ง แล้วก็คิดถึง แล้วก็ไม่ลืม แล้วว่าคุณคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ หมายความว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ก็จะได้อยู่ด้วยกัน ในที่สุดก็จะฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม ถึงแม้จะไกลจะห่าง แม้จะมีความเป็นคู่กันไม่ได้ เพราะเป็นอยู่ในโลกเสมือน ต้องการให้เป็นจริงในฝัน ฝันถึงคุณ แต่ก็รักนี้เหมือนถูกแกล้ง รอที่จะได้สมหวัง รอที่จะได้อยู่ด้วยกัน แลกพบศพหน้า แอบส่องแอบมองคุณ แอบคิดถึงคุณ หาทางออกยังไม่ได้ ด้วยพลังตัวเขาเองนะ ที่เขาอะ ณ ตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองแอบคิดถึง เขายังอยู่ในอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขในชีวิตเขาตัวเขาเอง แต่เขาจะทำทุกวิถีทางนะ เพื่อหาทางออก แล้วเขาก็ได้แต่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นิ่งๆ เงียบๆนะ นี่ก็ไม่เคยลืม อันนี้ก็ยังรอนิ่งๆ นับเวลา ที่จะได้พบเจอ จะได้พูดคุย จะได้เดินทางมาหา แล้วเขาต้องการที่จะพูดคุยกับคุณนะ ถ้าเขานิ่งๆ ไปคนละทางเนี่ย แต่ตอนนี้ก็เหมือนถูกแกล้ง แล้วเขาชอบแกล้งชอบอำคุณ รักชอบก็พูดอีกแบบอีกอย่าง เหมือนไม่ชอบไม่สนใจ แต่ก็แอบส่องแอบมองคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไร ทำอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา อันนี้ก็ย้ำซ้ำนะ พลังงานที่เขาต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ไก่ทองปราบชาละวันอะ ความขัดแย้ง หรือคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ขัดแย้ง คุยกันคนละเรื่อง อาการเอาชนะกัน คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ที่ผ่านมาทำให้ไปคนละทาง อันนี้ก็ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคนบางท่านอะ นิ่ง นี่ก็ย้ำซ้ำนิ่ง ตอนนี้เขานิ่ง รัก เพาะบ่มเป็นต้นกล้า รอการเจริญเติบโต รอเวลาที่เหมาะสม แต่เขาไม่แสดงออก แต่รักอยู่ในใจนะ ไม่บอกให้คนรู้ ไม่แสดงออกว่ารัก ว่าคิดถึง เป็นห่วง เขาไม่เคยลืมคุณ ท้าววิรุฬหก แต่ก็อยู่ที่ตัวเขาเอง จะสมหวัง แต่เขาต้องการคนรัก คนเข้าใจเขามาดูแล เข้าใจเขา รอคอย นางสีดา เขาก็แอบส่องแอบมองคุณ รักกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง น่ะ นิ่งๆ นางสีดา แต่ความรักนี้เขาก็ว่าจะสมหวังถ้าเป็นคู่กันแล้ว แล้วเขาก็อดทนนะ เขามีความรู้สึกความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจนะ นางสีดา ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เป็นความมั่นคงการรอคอย หรือรักของเขาเอง กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอุปสรรคขวางหนามมากมาย ต้องอดทนต้องรอคอย ดูเขาโดดเดี่ยวนะ โดดเดี่ยวเดียวดาย ทุกข์ทรมานใจ แล้วอย่างไร ก็ได้แต่แอบส่องแอบมองคุณ แต่ก็อดทนรอเวลาที่เหมาะสมที่จะได้พูดคุยกัน ที่จะได้สมหวัง แต่เขาเป็นคนที่มีความคิดสุดโต่งนะ ความรัก บางคนบางท่านน่ะ เพราะเขาหรือเขาเคยผิดหวังเสียใจ ทำให้เขาไม่เขากลัววิตกกังวลนะ ไม่สนใจความรัก มีความสุขกับความเป็นโสด นิ่งๆ ไม่รัก ไม่สนใจใคร หรือบางคนบางท่านก็เหมือนมีเสน่ห์เลือกอะ คบไปเรื่อยๆ เลือกจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ แล้วแต่รักมั่นคงอยู่ในใจนิ่งๆ แต่ดูแล้วจะเป็นคนที่นิ่งๆ นี่พลังงานนิ่งๆอะ แต่อดทนรอคอยได้ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัว อ่านเดาใจได้ยากนะ พระพรหมฤาษี เขาแอบส่องแอบมอง ต้องการคนรัก คนเข้าใจ คนที่รู้ใจ เขามีความเป็นตัวของตัวเอง ต้องการความรักที่มีความคิดอ่านเป็นตัวของตัวเอง ในการคบกันด้วยความจริงใจไม่เสแสร้ง ทศกัณฐ์ออกรบ ความพลัดพราก ความไกล ความห่าง อุปสรรคมากมายนะ ความรักเขานะ พระนางสุพรรณมัจฉา ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน เขาแอบส่องแอบมองคุณ ดูเขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการงานนะ การใช้ชีวิต การเงิน ต้องการความสำเร็จสมหวัง ความประสบผลสำเร็จมาก่อนความรัก ต้องการคนรู้ใจ เข้าใจเขา ดูแลเขา แล้วเขามีคนที่ดีรู้ใจเขา เข้าใจเขา เขาสามารถสร้างฐานะมาจากความรู้ความสามารถของเขาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะ สร้างเงิน สร้างรายได้ ชีวิตร่ำรวยได้อย่างง่ายดาย ถ้าคนรู้ใจเขา เพราะตัวเขาเองอะแอบส่องแอบมองคุณ แล้วเขากำลังมีความนิ่งๆอะ นิ่งอดทนมั่นคงรอการเจริญเติบโตไปข้างหน้า แล้วเขารอคอยได้ แล้วเขามีความเฉลียวฉลาดนะ แล้วกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังพลังงานตัวเขาอุปสรรคขวางหนามมากมาย แล้วเขาอะ เป็นคู่ ในที่สุดก็จะเป็นคู่กันอยู่ด้วยกัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน เขาจะมาดูแลคุณ ความดูแล ความห่วงใยกัน เอาใจใส่ ความสงบ ความร่มเย็น สมถะเรียบง่าย และเป็นคนที่คุณก็รักเขา เขารักคุณ เนี่ย จากไม่เข้าใจกัน จากไม่สมหวังก็จะได้เป็นคู่ ในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกัน แต่เขานิ่งนะ นิ่งมาก ไม่แสดงออก รัก ชอบ เพราะบ่มเป็นต้นกล้า รอการเจริญเติบโต นิ่งๆ เหมือนเขาทำเป็นเหมือนไม่สนใจคุณ ไม่รักคุณ แต่เขาก็แอบส่องแอบมองคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 33 หมายเลข 6 หมายเลข 7 หมายเลข 10 หมายเลข 5 หมายเลข 30 หมายเลข 4 หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภ หรือเกิดเดือนพฤษภาคม เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นิ่งๆ หรือไม่ด้วยตัวเขาเองอะเผชิญอุปสรรคขวางหนามมากมาย ต้องการแข่งขัน การเอาชนะคุณ การเอาชนะกัน ขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เหมือนไม่สนใจ ดื้อรั้น แต่เขาสนใจคุณ เหมือนไม่สนใจคุณ แต่เขาสนใจคุณนะ คิดถึง แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาแอบส่องแอบมองคุณ คิดถึงคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขารักคุณนะ พระแม่คงคา ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มองการไกล ความรักคุณก็คาดเดาได้ยากนะ ผันผวนทางอารมณ์ ความคิดมองการไกล ความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ แล้วคุณเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก อันนี้ก็มีพลังงานของพระนางสุพรรณมัจฉา ความรัก ความเข้าใจ ความห่วงใย คุณจะสมหวัง เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ หรือเป็นความรักที่เคยรู้จักกันมาก่อน เคยช่วยเหลือกัน ทำงานด้วยกัน รู้จักกันผ่าน เคย แล้วกลับมาเป็นความรักจะมั่นคง เขาจะกลับเข้ามา หรือคนที่คุณรู้จักใกล้ชิดคุณดูแลห่วงใยคุณ แล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ เพราะพระนางสุพรรณมัจฉา ความสงบ ความร่มเย็น ร่มรื่น คุณมีความสมถะเรียบง่าย พอใจในสิ่งที่มีที่เป็น ที่คุณทำได้ ไม่ชอบให้เรื่องราวต่างๆมาจำกัดอิสรภาพของคุณอะ ไม่ต้องการอยู่ในที่ที่มีกฎเกณฑ์มากมาย อยู่แบบพอเพียง ความรัก ความสงบ มีคนรัก คนดูแล ห่วงใย เอาใจใส่คุณ เป้าหมาย เนี่ยคุณมีพลังงานของความคิดกว้างไกล อ่านเดาใจได้ยาก แต่เป็นคนที่มองการไกล มองอนาคต วางแผนชีวิต คุณจะสมหวังในอนาคต เพราะใบนี้ก็พูดถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ แล้วคุณเรียนรู้พัฒนาตัวคุณ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข แล้วมองความรักคุณ ถ้าเจอคนที่ใช่ คุณก็พร้อมจะแต่งงาน พร้อมจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ถ้าคุณยังไม่เจอ คุณก็รอคอยได้ แล้วคุณเจอคนรักแล้ว มีคนรักแล้ว แล้วคุณก็รอเขาได้ รักมั่นคง รักที่ใช้เหตุผล บรรลุเป้าหมาย ขงเบ้งอะ เฉลียวฉลาด มีความสามารถ เพราะใบนี้ก็พูดถึงความสำเร็จรออยู่ สมหวังดังที่คุณคิด เทพพระอาทิตย์ แสงสว่าง เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นคิด เริ่มต้นที่ดีชีวิต สมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เพราะชีวิตที่คุณน่ะต้องการความสุขความสำเร็จสมหวัง ต้องการประสบผลสำเร็จ มีความสุขสมหวังในทุกๆด้านในชีวิต ได้ดังที่คุณคิดด้วยสติปัญญาของคุณน่ะ แสงสว่างมีพลังอำนาจ การเริ่มต้นคิดหรือโอกาสที่ดี ความสุขสมหวังรอดูอยู่ได้ดังที่คุณคิด แล้วความรักอ่ะ คุณใช้เหตุผลในการที่จะเลือกความรัก ต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง ต้องการคนที่รู้ใจคุณเข้าใจคุณยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำ แล้วก็อดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณได้ หรือคุณเป็นคนที่คุณรักใครแล้ว คุณอดทนอ่ะ อ่อนผ่อนตามกับคนที่คุณรัก พลังงานสลับกันได้กับคนที่คุณรัก หรือตัวคุณเองอะเอาใจใส่ คนรัก หรือคุณต้องการให้คนรักมายอมรับคุณเอาใจใส่คุณยอมอะ แล้วก็มีคนแอบส่องแอบมองคุณแอบรักคุณแอบคิดถึงคุณก็เป็นคนที่คุณก็รักเขานะแต่คุณต้องมั่นใจแน่ใจแล้วเป็นอย่างไร รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ความรักความ ลุ่มหลง ความอ่อนไหว รักที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีต้องคิดให้รอบคอบ กว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจโอกาสคิดตัดสินใจผิดพลาด กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะได้อยู่ด้วยกัน อุปสรรคขวางหนามพระราหู เนี่ยย้ำซ้ำอุปสรรค รักที่คาดเดาได้ยาก หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อนทำให้ คุณ คิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบอะ เป็นบ่วง บ่วงรัก ความรักดูคุณแล้วคุณอะเนี่ยติดบ่วงบ่วงรักติดบ่วงรักคุณแต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ให้คุณเห็นแล้วคุณรู้ว่าคุณรักเขาเขารักคุณ รักที่เพราะใบนี้พูดถึงรักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วเขาแอบส่องแอบมองคุณหรือคุณกับเขาอะรัก แต่เขาอยู่ในใจอะคุณรักเขาแต่ไม่แสดงออกอุปสรรคหรือต้องเผชิญเรื่องราวมากมายที่ค่อยคิดค่อยแก้ไข แต่ก็เหมือนไม่รักแต่ก็รักยังติดบ่วงรอเวลาที่เหมาะสมจะไปจากกันก็ไม่ได้ แล้วจะยังอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ได้ยังมีบ่วงภาระที่ต้องรับผิดชอบ แล้วจะไปจากคุณคุณไปจากเขาก็ไม่ได้ยังติดบ่วงบ่วงรัก แม่หมอจับเพิ่มอีกใบ แต่คุณบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดคุณจะออกจากปัญหาถึงเวลา เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณเห็นว่ามีคนที่เขารักคุณหรือคุณรักเขาคุณพิสูจน์ให้เขาเห็น แล้วจะได้เป็นคู่กัน แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณ เฉลิมฉลองออกจากอุปสรรคปัญหาได้เทพธิดาพระจันทร์น่ะความสุขความสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิดดังที่คุณหวังคุณปรารถนาชัยชนะความสำเร็จ ความสุข เกิดขึ้นกับคุณ อยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะคุณมีเป้าหมายแต่เป็นพลังงานที่ดีเหมือนกันน่ะเป็นคู่กันแล้วเขาอะรักคุณแอบส่องแอบมองคุณ รักกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังรักที่นิ่งๆแล้วคุณก็รักเขา ก็จะเป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็ได้ดังที่คุณเป้าหมายที่คุณวางไว้ เพราะดวงอาทิตย์แสงสว่าง สงบ แล้วคุณเป็นคนที่ เหมือนมุ่งมั่นมานะพยายามถ้าคุณเหมือนคุณต้องการความสำเร็จต้องได้ดังที่คุณคิดนะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินต้องพบชัยชนะ ด้วยความพัฒนาตัวคุณอยู่ตลอดเวลา มีความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น มีกฎระเบียบแบบแผนในการดำเนินชีวิต มีความเคร่งครัดในการใช้ชีวิตในเรื่องชีวิตคุณความรักต้องได้อย่างที่คุณคิดจนได้เฉลิมฉลอง แล้วเรามาดูว่าวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข3หมายเลข4หมายเลข2หมายเลข1หมายเลข4 3หรือหมายเลข7หรือหมายเลข12หมายเลข28หรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดราศีมังกรหรือเกิดเดือนมกราคมหรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดราศีกุม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ มีคนที่เขา แอบส่องแอบมองคุณแต่ดูพลังงานความรักคุณ เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จความสุข แล้วเรามาดูว่า คนที่เขาแอบส่องแอบมองคุณ เรามาดูความคิดเขา สิ่งที่เขาคิดจริงๆกับคุณแอบส่องแอบมองคุณคิดอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรคิดอย่างไร5ใบ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณ แอบส่องแอบมอง เร็วๆนี้จะบอกให้คุณรู้จะติดต่อมาหาคุณ ความคิดเห็นเขารู้สึก เหมือนเขาว่าถูกผูกมัดนะ ผูกมัดกับกฎเกณฑ์ของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา เหมือนตอนนี้เขารู้เข้าใจหัวใจเขาแล้วเขากำลังพยายามหลีกหนีอะ ข้อจำกัดสิ่งที่จำกัด หรือในความเชื่อของเขาเองอะ ที่ผ่านมา แล้วเขาจะติดต่อมาหาคุณแอบส่องแอบมองคุณแล้วเขาว่าคุณ เหมือนเขามีความเชื่อเกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับเขาเขาเหมือนคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งรู้สึก ที่ เหมือน ไม่เข้าใจตัวเขาเองอะ เขากำลังพยายามหลีกหนีข้อจำกัดที่เขามีให้กับ คุณให้กับชีวิตตัวเขาเองอะแล้วอย่างไรคิดอย่างไรกับคุณแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาจะติดต่อมาหาคุณจะบอกให้คุณรู้เร็วๆนี้ ปลดบล็อก เขาคิดถึงคุณเขาพยายามติดต่อคุณ เนะเขาว่าคุณปิดกั้นเขาบล็อกเขา หรือไม่ถ้าตัวเขาเองปิดกั้นคุณบล็อกคุณ เขานิ่งนะแต่พลังงานเขานิ่งอะ แล้วเขา เปิดบล็อกเขาจะติดต่อมาหาคุณ แล้วเขาว่าคุณบล็อกเขาปิดกั้นเขาเขาขอร้อง เขาอยากโทรหาอยากพูดอยากคุยบอกให้คุณรู้ ว่าคุณกับเขาต้องการคุยกับคุณ ให้เข้าใจกันน่ะ คุยกับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณ คุณปลุกเขาให้ตื่นขึ้น คุณปลุกจิตวิญญาณของเขา เขาค้นพบจุดหมายของเขา เขาเหมือนโชคชะตาที่แท้จริงในชีวิต คุณช่วยเยียวยาหัวใจเขาในแบบที่ไม่มีใครทำได้ แล้วเขาก็ขอบคุณคุณ แล้วคุณกับเขาจะได้มาพบกันอีกครั้ง จะได้อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วอย่างไรอีกใบสรุป เขาวิ่งหนี เหมือนเขาต้องการให้คุณเก็บกระเป๋า แล้วมาอยู่กับเขา เหมือนความรู้สึกเขาอะจะเป็นคู่ของคุณ ให้คุณรับรักเขา ให้คุณรักเขา ให้รักนี้สมหวังได้อยู่ด้วยกัน แล้วมาอยู่ด้วยกันเหมือนไม่ต้องมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มีแค่คุณกับเขาเข้าใจกัน พูดคุยเข้าใจกัน ได้อยู่ด้วยกัน เพราะเขาอยากหลีกหนีจากโลกภายนอก จากสิ่งแวดล้อม จากอุปสรรคปัญหา ต้องการมีคุณและเขาสองคน หรือเขาว่าถ้ามีอุปสรรคมากมาย เมื่อคุณและเขาเข้าใจกันน่ะ เข้าใจกัน ก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วเรามาดู กามเทพจะบอกคุณว่าอย่างไร ชัดๆหนึ่งใบ มีคนที่เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ณ ตอนนี้ เปิดตาของคุณ เปิดหัวใจของคุณ เนี่ย แสดงให้คนที่คุณรักรู้ แล้วก็จะมีคนที่มาเปิดตาเปิดหัวใจคุณ จะบอกให้คุณรู้ มีคนที่เขาแอบรักคุณ สนใจคุณ จะบอกให้คุณรู้ แล้วคุณจะได้รู้ เพราะใบนี้พูดถึงเปิดหัวใจคุณ เปิดตาของคุณ รักใหม่ เริ่มต้นใหม่ บทใหม่ เนี่ย การเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นคนเก่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้พบชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เหมือนพลังงานของดวงอาทิตย์แสงสว่าง คิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เริ่มต้น แล้วพบแสงสว่างความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ดังที่คุณคิด อยู่ที่คุณต้องการ คุณปรารถนา มีคนที่เขารักคุณ หรือเป็นคนที่คุณก็รักเขา แต่แอบส่องแอบมอง